คลิปนี้จะมาแบ่งปันต้นไม้ที่แมวกินได้นะคะ เพื่อสุขภาพของน้องแมวในระยะยาว ทาสแมวทุกคนต้องมีติดบ้านไว้นะคะ สวัสดีค่ะ เอค่ะ จากช่องเอทาโร่วิถีคน ห้าสิบสี่อัพนะคะ คลิปนี้เอจะมาแบ่งปันการเลี้ยงดูเจ้าแมวน้อยตัวนี้นะคะ เอเป็นทาสแมววัยเก๋าค่ะ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการดูแลรักษาสุขภาพเจ้าแมวน้อยตัวนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามกันนะคะ ธรรมชาติของแมวนะคะ จะทำความสะอาดตัวเองโดยการเลียขน ตรงนี้แหละค่ะ จะทำให้เจ้าขนเนี่ยไปติดตันอยู่ที่ในกระเพาะอาหารในลำไส้บ้างนะคะ เราจึงต้องมีต้นไม้ที่แมวกินได้สำหรับให้น้องเขาได้กินและไปบรรเทาอาการค่ะ ของเอใช้สองต้นค่ะ ต้นแรกจะเป็นต้นไผ่เงินนะคะ ด้วยลักษณะของใบเดี่ยวปลายแหลมตัวนี้จึงทำความสะอาดช่องปากของน้องแมว และนอกจากนี้ก็ยังมีสรรพคุณช่วยขจัดก้อนขนในกระเพาะอาหารนะคะ แล้วก็ปรับสมดุลของลำไส้นะคะ ตรงนี้ราคาก็ไม่แพงค่ะ เอซื้อมาประมาณต้นละ สี่สิบ บาทนะคะ ซื้อมาสอง สองชุดนะคะ ก็จะสลับกันเอาไว้ในบ้านนะคะ แล้วก็ชุดหนึ่งก็ไปตากแดดไว้ อีกชนิดหนึ่งที่ใช้นะคะ คือต้นข้าวสาลีอ่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะใช้วิธีซื้อจากที่ร้านนะคะ ทุกสัปดาห์ ชุดละ สี่สิบ บาทนะคะ แต่ใครจะมาปลูกเองก็ได้นะคะ วิธีทำเองก็จะตัด เอาตัวยอดนะคะ มาซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ตัดใส่ผสมกับอาหารเปียก ซึ่งปกติอาหารเปียกเอจะให้เช้ากับเย็นนะคะ ตรงนี้ก็คลุกให้น้องทานได้เลยนะคะ ก็ กลิ่นก็มันจะเป็นกลิ่นข้าวอ่อนต้นอ่อนนะคะ แล้วก็ให้น้องเขาทานทุกๆเช้ากับเย็นตรงนี้ เสียงตอบรับดีมากค่ะ เรามีตัวชี้วัดนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวชี้วัดกัน ก็คือนี่ค่ะ หมดเลยนะคะ ทุกมื้อเอก็จะเปลี่ยนในเรื่องของอาหารเปียกไป แต่ข้าวสาลีนี่ก็จะทำเป็นประจำค่ะ สำหรับอาหารเม็ดนะคะ เอก็ซอยต้นข้าวอ่อนสาลีเช่นกันนะคะ คลุกให้กับน้อง ซึ่งเป็นอาหารระหว่างวันค่ะ มีคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับการซื้ออาหารเม็ดนะคะ ควรเลือกประเภทที่สำหรับ แมวเลี้ยงระบบปิดนะคะ เพราะมันจะมีกากใยช่วยในการย่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องการปลูกต้นอื่นๆก็แนะนำเลยนะคะ ต้นตำแยแมวนะคะ เป็นวัชพืชนะคะ อันนี้ค่อนข้างหาซื้อยากนิดนึง แมวจะชอบมากเลยค่ะ เพราะว่ามีกลิ่นหอม แล้วก็แมวจะรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็มีส่วนช่วยในการขับพิษของโรคแมว ช่วยบรรเทาอาการไข้ และทำให้น้องกลับมาแข็งแรงอีกครั้งได้ค่ะ อันนี้คือต้นแคปนิสเนี่ยค่ะ เป็นต้นไม้ที่ แมวนี่ชอบมาคลอเคลียนะคะ ก็คือกัญชาแมวนั่นเองนะคะ อาจจะไม่ได้มีสรรพคุณทางยานะคะ แต่จะทำให้น้องเหมียวรู้สึกผ่อนคลายค่ะ อีกต้นหนึ่งคือต้นตะไคร้หอมนะคะ คนชอบแล้วแมวก็ยังชอบอีกนะคะ ตัวนี้จะช่วยอาการหวัดของแมวด้วยนะคะ ท้องอืดท้องเฟ้อและการเบื่ออาหารนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ ต่อไปเป็นต้นเปปเปอร์มินต์นะคะ ตัวนี้จะมีสรรพคุณที่มีต่อเจ้าเหมียวคือมีกลิ่นฟีโรโมนแมว ช่วยให้น้องแมวผ่อนคลาย ช่วยละลายเสมหะ รวมถึงช่วยระบบการย่อยอาหารด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะคือต้นคาโมมายล์นะคะ เป็นพืชตระกูลเดียวกับดอกดาวเรือง ดอกดาวกระจายนะคะ สรรพคุณก็ช่วยทำให้น้องแมวผ่อนคลายนะคะ แล้วก็บรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อด้วย ทาสแมวทุกคนนะคะ ควรจะมีไว้ หนึ่งถึงสอง ต้นนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของน้องเหมียวของเรา และเขาจะได้อยู่กับเรานานๆ และมีสุขภาพที่ดีตลอดไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ